โอเคย e น l มพ s okay, e ปกป้องปกป้องโอเคเลสตอร์ okay, s <S แขกอาหารทางนี้สิครแขโอเคดแพนดัาโอเคมองไปที่กล้องเลยโอเคดบัน okay, นี้โน <No, rabbit. S 2> แรบบิทแรบบิทอ mm ือหือผีเสื้อแวร์ดโอเคโบ๊โบ๊โอเค fish apple mm hmm. car elephant e l e p h i n g anything good เก mm ่งมาครับ hmm. ต yes. mm ่อไป f i g yes monkey rat l a s s หรือ mouse ก mm ็ได้ครับ snake e Mm ant. Buffalo. Mm, good. Okay, next one. Mm, an -y -y. cow. Cow. Uh -huh. cow. Mm, okay. House. House. Crab. Crab. Yeah. Mm -hmm. Sun. Sun. Yes. Yes, good. Banana. Ah, what color is banana? Yellow. Good. Okay. Dog. Mm hmm. Orange. Orange. Okay. Two oranges. Mm, two oranges. Okay. So, Good. ให้เห็นในกล้องนะครับโอเคเกิดแพรแพร์แบบแพร์แบอืมเธอเธอเทอเห็นในกล้องนะต้องให้เห็นในกล้องนะครับ จีราจีราจีราวางเรนเดียอ่ deer, okay. <im itation> าเรนเดีพาพายโอเคผาพายายาพายมะม่วงแมงแมงโกโอเคน้องปกป้องเห็นไหมลืมเนาะนานกว่าจะได้เรียนเพิ่ะน,นั้นต้องทดสอบทุกวัน ทุกครั้งที่มาเรียนโอเคนะโอเคนี่น้องปกป้องนะคะ